วันจันทร์ฉันคอยอยู่วันอังคารก็คอยดูดูดูว่าเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
ส่งข้อความซึ้ง ๆ ส่งถึงเธอ ซ้ำ ๆ
ส่งถึงเธอประจำ
ส่งเพียงว่าคิดถึงเธอ ขอต้อนรับเข้าสู่บทใหม่ของชีวิตค่ะ
มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลื่อนลางมีนาก็ยังเลื่อนลอย เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่าอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้
ถึงตัวจะไปแต่ใจยังผูกพัน
กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
หกสิบวัน หกสิบเดือน หกสิบปี หกสิบที่ทุกคนควรเตรียมไว้ หกสิบปีที่เกษียณการงานไป หกสิบวัยให้สู่ทางสงบเย็น
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้เกษียณ ประสบแต่ความสุข สุขภาพพลานามัยแข็งแรง ปราศจากทุกภัยทั้งปวง Happy Retirement นะคะ